ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ไม่คว่ำไม่กัดมึงพายไปเลย มึงพายไปเลยยังไงก็ไม่คว่ำมึงอย่าไปโยกให้มันคว่ำเนี่ย วันนี้จะมารีวิวนะครับสวัสดีเพื่อนมึงยืนดีๆกันมันแค่ไม่เคยมีไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยกัดมึงมี ไอ้สัตว์ มึงมี โทรศัพท์ปะเนี่ย มีป่ะ คือแพ้เนี่ยมันไม่คว่ำมึงเข้าใจไหมไอ้กัด
ก็กูยังไม่ได้เดินไปข้างหน้ามึงกระโดดขึ้นมาทำไม
มันกวนตีนมาแน่หรือจริงเนี่ย คือแพ้เนี่ยมันไม่คว่ำ เพื่อน แม่งเอ้ยกูจะไม่เล่นน้ำกูจะไม่เล่นน้ำ ใช่
แม่ซื้อแก้ไขกระดาษให้หน่อย
โอ้โหมันไม่เคยคว่ำจริงๆนะเว้ยไอ้กัดมึงรู้ปะเนี่ย เพื่อนๆดูเพื่อนๆดูนะแพเนี้ย มันคว่ำไม่ได้เพื่อนๆเข้าใจป่ะว่ามันคว่ำไม่ได้ มันทำคว่ำได้ไงวะอ้าวแล้วไฟเขาพังเมื่อวานเนี่ยน้ำเต็มไฟแล้วเนี่ย โอ้โห มันกวนนะครับ
ไม่มี ไม่น่ามีค่ะเท่ากับ
ไปโอ้โหเหี้ยสภาพ มหาอึ่งอ่างนะครับ อ่ะมันขึ้นไปมันคว่ำไม่ได้นะเว้ยรู้ป่ะ
มึงอ่ะกูยังไม่ทันเดินไปข้างหน้าเลย
มันขึ้นดิอ่ะ
ดูน้ำหนักเยอะไปปะ
ไม่ใช่มันรับได้เยอะเว้ย อ่ะมึงปีนมาอ่ะกูดันให้อ่ะเอาใหม่ไหมโอ้โหไม้พายกูหายไปไหนข้างหนึ่งกูหาเจอไหมเนี่ยไอ้กัส อยู่มาเป็นปีเพื่อนกูมาทีเจ๊งทุกอย่างมึงจะขึ้นทางนู้นที่กูดันตรงนี้ให้ มึงขึ้นตรงนู้นกูดัน
มึงกูเหนื่อย
มึงอย่าพูดเยอะกูเหนื่อยมากเลยเฮ้ยเอาดีๆดิ
แป๊บนึงนะ
มึงขึ้นทางนู้น
กูขอถอดผ้าถุงก่อนได้ปะ ผ้าถุงด้วย
แม่งเอ้ยว่าจะไม่เปียกว่าจะไม่เปียก
โอ๊ย
นี่คือต้องกลับไปอาบน้ำอีกแล้วเนี่ย มึงนอนขึ้นแบบคนแบบ เอาไป มึงกิ้งขึ้นไปดิอ่ะเดี๋ยวกูผลักให้อ่ะกูผลักให้มึงนอนขึ้นมาดินอน มึงรู้ป่ะ ว่ามันคว่ำไม่ได้นะครับ ไอ้แพเนี้ย มึงโกหกอะไรมึงดูเนี่ยมึงเขย่าตัวให้แรงมันก็ไม่คว่ำหรอกไอ้กัส แล้วไม้พายก็ไม่มีข้างหนึ่งพากูไปเอาไม้พายนู่นใครได้โยนไม้พายนู้นหน่อยเด้ อ๋ออ้าวไฟเป็นไรอ่ะอ๋อก็น่าจะพังนั่นแหละ ผมขอโทษนะครับไฟใครไม่รู้ขอโทษครับไม่เป็นไรนะไม่โกรธกันนะ
พี่การเข้ามา
ตกจริง
เดี๋ยวลงไป
เฮ้ยมันคว่ำไม่ได้นะเว้ยจริงๆอ่ะ
ก็พี่การคนแรกเนี่ยพายกันมาตั้งนานไม่เคยคว่ำ
ไฟแม่งพังไปแล้วนะครับขอโทษทีนะครับ โยนมาโยนแม่พายมา โอ้โหโยนมาเสียบกูพอดี
ถ้าโยนผิดนี่คือเป็น
เอาผ้าถุงไปต่อไป
มันท้อมันทำได้
ไป
น้ำท่วม
น้ำท่วมอะไรมึงพายไปมึงพายไป เดี๋ยวกูช่วยพาย
น้ำท่วม
นี่จะออกไปหาปลากับโฟกัสนะครับผม โฟกัสมึงมองกล้องเลยดิ
กูต้องพายข้างหลังเนี่ย
พายกับหลังนี่แหละ เดี๋ยวกูอ่านคอมเมนต์ให้10 นาทีนะครับเดี๋ยวเราปล่อยมันกลับบ้านเป็นไงพายง่ายป่ะ
พายง่าย
พายง่ายโคตรนะครับ
เราพายไปข้างหน้านี่นะคะ
เฮ้ยฝนตกเฮ้ย ชิลนะครับผมนี่ดึกดึกดื่นๆก็มาพายอยู่คนเดียวนะครับผม คนจะไม่เห็นหน้าแล้วนะฮะ
ไม่ไหนบอกไม่คว่ำไง
มันไม่คว่ำเนี่ยมึงคว่ำมาละมันจะคว่ำได้ที่ไหนนะถ้ามึงไม่กวงเนี่ยมันก็ไม่คว่ำหรอกไอ้กัส
มึงกระโดดไง
เอาไฟให้มันทางนี้ล่ะพลิกก่อน หน้าใสขึ้นมาทันทีปลาพาย เข้าฝั่งไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน โหเหนื่อยจริงๆว่ะ
ไม่เห็นเหนื่อยเลยเหนื่อย
วันนี้กูเหนื่อยมากเลยนะ
แล้วเมื่อกี้มึงชูกล้องทันปะชูมือถือทันปะ
ทันแหละก็อยู่น่ะ
มีใครถ่ายเก็บไปทันบ้างตอนมัน คว่ำอะ
กูลงงจริงๆนะเว้ยมึงรู้ป่ะว่ามึงเป็นคนแรกเลยนะเว้ยของแพรยี่ห้อเนี้ยที่คว่ำได้อะ
กูบอกแล้วมันคว่ำได้ไง
มันคว่ำไม่ได้แต่มึงกวนตีนมันเลยคว่ำอ่ะ
ไม่ได้ ไม่กูยืนอยู่ฝั่งเดียวกับมึงแล้วกูยังไม่เดินไปไม่ถึงหน้าพายเลยไอ้หน้าอันเลยหรือว่ากูหนัก
แม่งเปียกทั้งเหนื่อยจริงๆนะวันนี้แต่ไม่เป็นไรครับเป็นเหนื่อยที่สนุกดีนะครับอยู่กับคนเพื่อนไม่ปกตินะครับผม มาอ่านคอมเมนต์ให้เพื่อนฟังด้วย เหนื่อยว่ะ เหนื่อยจริงๆนะเนี่ยวันนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่แบบว่าอยู่ดูเราดูผู้จัดการผมนะครับ ผู้จัดการผมนะครับ มองไม่เห็นนะอยู่ไกล ไอ้ก้าไปคุยกับคน5 นาที
ไม่แหละ
เนี่ยมึงเบรกได้ละเบรกพายแล้วคุย5 นาที
ก็วันนี้บอกว่าจะไม่เปียกก็เปียกนะคะ
กูเซ็งจริงๆนะ
มึงกูเหนียวตัวมาแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วเปียกก็เช็ดให้หมดเลยนะคะ
วันนี้ไอ้กัสพาลงน้ำนะครับ
ก็นี่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาจับ ปลากับแน็กใหม่ค่ะ
พรุ่งนี้นะครับจะมาจับปลาหมอโชว์เพื่อนๆนะครับผม
มีปลาด้วยเหรอ
มีปลาสวายด้วย
เอามาปล่อยหรือว่ามีอยู่แล้ว
คนเอามาปล่อยแต่ปลาหมอมาเอง
ปลาหมอมา
น้ำไม่ลึกครับผมน้ำลึกแค่เข่าครับแต่ก็เปียกได้ทั้งตัวเนี่ยนะครับผมฟงไฟอะไรพังหมดแล้วครับผม
แม่คือดั้งด่าแล้วนะ ไม่ได้เตรียมเกงในมาแล้ว ผู้จัดการสนุกแก
เขาบอกแล้วว่าจริงๆโฟกัสมันปวดฉี่มันเลยแกล้งตกน้ำชัวร์
ใช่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 
สภาพชัวร์เลย ไหนๆมึงเปียกขนาดนี้แล้วมึงโชว์ยืมมันบอร์ดให้เพื่อนๆดูได้ปะ
ไม่ไหว
ฮะ
ไม่ไหวน่าจะตายแน็ก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาโชว์ยืมมันบอร์ด ปูอย่าไปกลัวปูอยู่นะทำไมปู อ๋อ ขอบคุณทุกคนมากๆจริงนะครับที่อยู่ดูผมกับโฟกัสนะครับวันนี้ขออนุญาตไปกินยาแก้เจ็บคอก่อนแล้วก็เราจะได้นอนนะหลับฝันดีขอให้ทุกคนฝันดีมากๆนะครับผม